ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุด ตอนที่50จากปรมัตถทีปนีอรรถกถาขุททกนิกายอุทาน อรรถกถานันทวรรคนันทสูตรที่2ก็อุปัทวะมีประการต่างๆ มีการเบียดเบียนผู้อื่น ความเดือดร้อน การตี และการจองจำเป็นต้น และอันเป็นทุกข์ในอบายเหล่านั้น ชื่อว่าอาสวะ เพราะบาลีว่าเพื่อปิดกั้นอาสวะอันเป็นปัจจุบัน เพื่อกำจัดอาสวะที่เป็นไปในภพหน้า อาสวะเหล่านั้น มาในพระวินัยมีสองอย่าง คือเพื่อปิดกั้นอาสวะอันเป็นปัจจุบัน เพื่อกำจัดอาสวะที่เป็นไปในภพหน้า มาในสลายตนะสูตรมีสามอย่าง คือ อาวุโส อาสวะสามอย่างนี้ คือกามาสวะ ภวาสวะ อวิชชาสวะ เชิงอรรถจากทีฆนิกายปาติกวรรคเล่มที่11ข้อที่228หน้า228และมาในสุตตันตะอื่นก็เหมือนกันในอภิธรรมอาสวะสามนั้นแหละรวมกับทิฏฐาสวะเป็นสี่ในนิเพธิกะปริยายสูตรกล่าวไว้ห้าอย่างโดยพระดำรัสมีอาทิว่าภิกษุทั้งหลายอาสวะที่นำสัตว์ไปสู่นรกก็มีเชิงอรรถจากอังคุตตรนิกายฉักกนิบาตเล่มที่22ข้อ343หน้า463ในฉักกนิบาตมาเป็น6อย่าง โดยมีนัยยะมีอาทิว่าภิกษุทั้งหลายอาสวะที่จะพึงละด้วยสังวรธรรมก็มีอยู่เชิงอรรถจากอังคุตตรนิกายฉักกนิบาตเล่มที่22ข้อ329หน้า434ในสัพพาสวะปริยายสูตรอาสวะ6อย่างนั้นแลรวมกับทัศนะปหาตัพพธรรมเป็น7อย่างแต่ในที่นี้พึงทราบอาสวะสี่ตามนัยยะที่มาในอภิธรรมก็ในคำว่าเพราะสิ้นในวงเล็บขยะนี้ตรัสความทำลายอาสวะพร้อมด้วยกิจว่าความสิ้นอาสวะในประโยคเป็นต้นว่าความสิ้นไปความแตกไปความทำลายไปแห่งอาสวะใด ตรัสความไม่เกิดขึ้นต่อไปแห่งอาสวะ ความสิ้นอาสวะ ในประโยคเป็นต้นว่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวความสิ้นอาสวะสำหรับผู้รู้อยู่ เห็นอยู่ เชิงอรรถจากมัชฌิมานิกาย มูลปัณณาสเล่มที่12ข้อ11หน้า12ตรัสมรรคว่าความสิ้นอาสวะในประโยคเป็นต้นว่าปฐมญาณในวงเล็บอนัญญตัญญสามิตินทรีย์ย่อมเกิดขึ้นในพระโสดาปัตติมรรคอันเป็นเครื่องทำกิเลสทั้งหลายให้สิ้นไปแต่พระเสขะผู้ยังต้องศึกษาอยู่ผู้ปฏิบัติตามทางอันตรงปัญญาที่รู้ทั่วถึงในวงเล็บอัญญินทรีย์ย่อมเกิดขึ้นในลำดับแห่งปฐมญาณนั้นเชิงอรรถจากขุททกนิกายอิติวุฒกะเล่มที่25ข้อ288หน้า310ตรัสผลว่าความสิ้นอาสวะ ในประโยคเป็นต้นว่าเป็นสมณะเพราะความสิ้นอาสวะ เชิงอรรถจากมัชฌิมานิกายมูลปัณณาสเล่ม12ข้อ482หน้า518ตรัสพระนิพพานว่าความสิ้นอาสวะในประโยคเป็นต้นว่าอาสวะทั้งหลายย่อมเจริญแก่ผู้คอยจับผิดผู้อื่นมุ่งหาความผิดเป็นนิจ บุคคลนั้นเป็นผู้ไกลจากความสิ้นอาสวะ จากขุททกนิกายธรรมบทเล่มที่25ข้อ28หน้า49แต่ในที่นี้ตรัสความสิ้นไปอันถาวรคือความไม่เกิดขึ้นแห่งอาสวะหรือมรรคว่าความสิ้นอาสวะคำว่าอันหาอาสวะมิได้ในวงเล็บอนาสวังได้แก่ผู้ละอาสวะโดยประการทั้งปวงด้วยปฏิปัสสัทธิสัมโพชฌงค์คำว่าเจโตวิมุตติได้แก่สมาธิอันสัมปยุตด้วยอรหัตผลคำว่าปัญญาวิมุตติได้แก่ปัญญาอันสัมปยุตด้วยอรหัตผลทั้งสองคำมีจุดหมายเพื่อแสดงว่าสมถะและวิปัสสนาเนื่องกันเป็นคู่เช่นเดียวกับผลจิตคู่กับมรรคจิตคำว่าญาณได้แก่พระสัพพัญญุตญาณต่อจากเทวดากราบทูลจบเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงคำหนึ่งทรงพิจารณาว่าเป็นอย่างนั้นหรือไม่ก็ทรงทราบว่า นันทะทำให้แจ้งพระอรหันต์แล้วด้วยว่าท่านพระนันทะถูกภิกษุผู้สหายเย้ยหยันเช่นนั้นจึงเกิดความสังเวชขึ้นว่าข้อที่เราบวชในพระธรรมวินัย ที่ตถาคตตรัสดีแล้วอย่างนี้ได้ทำพระศาสดาให้เป็นผู้รับประกันเพื่อได้นางอัปสรนั้นจัดว่าเราทำกรรมหนักหนอจึงเข้าไปตั้งหิริและโอตตัปปะเพียรพยายามเมื่อได้บรรลุพระอรหันต์แล้วจึงคิดว่าไฉนหนอเราพึงให้พระผู้มีพระภาคเจ้าพ้นจากการรับรองท่านเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้ากราบทูลความประสงค์ของตนแด่พระศาสดาด้วยเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่าครั้นพอล่วงราตรีนั้นไปท่านพระนันทะเข้าไปเฝ้าข้อความละเป็นต้นบรรดาคำเหล่านั้นคำว่าจากการรับรองในวงเล็บปฏิสวาความว่าจากการรับรองการประกันคือจากคำรับรองว่าเราเป็นผู้ประกันเพื่อให้ได้นางอัปสร ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแก่ท่านว่าเพราะเหตุที่เรารู้แล้วว่าเธอบรรลุพระอรหัตผล และเทวดาก็บอกแก่เราฉะนั้นบัดนี้เราจึงไม่จำเป็นต้องปลดเปลื้องจากการรับรองเพราะเธอพ้นแล้วด้วยการบรรลุพระอรหันต์นั้นเองด้วยเหตุนั้นท่านจึงกล่าวคำเป็นต้นว่านันทะเมื่อใดแลจิตใจของเธอหลุดพ้นข้อความละบรรดาคำเหล่านั้นคำว่ายะเทวะตัดคำเป็นยะถาเอวะคำว่าเตเท่ากับตวะแปลว่าของเธอคำว่ามุตโตแปลว่าพ้นแล้วตรัสคำอธิบายไว้ดังนี้ว่าในการใดแล จิตของเธอพ้นจากอาสวะในการนั้นคือในลำดับนั้นเองเราในวงเล็บตถาคตพ้นแล้วจากการรับรองนั้นฝ่ายท่านพระนันทะในเวลาเจริญวิปัสสนานั้นเองเกิดความอุตสาหะเกิดหิริโอตตัปปะอย่างแรงกล้าโดยคิดว่าเราจะข่มความผิดพลาดที่เกิดจากการไม่สังวรอินทรีย์ด้วยดี และท่านได้ถึงปฏิปทาอย่างอุกฤษในอินทริยสังวร เพราะได้ทำบุญญาธิการในด้านนี้ไว้แล้ว สมดังพระดำรัสที่ว่าภิกษุทั้งหลาย หากนันทภิกษุพึงเหลียวไปทางทิศบุรพาไซ นันทภิกษุก็ย่อมสำรวมจิตทั้งปวง เหลียวดูทิศบุรพา ด้วยคิดว่าเมื่อเราเหลียวดูทิศบุรพาอย่างนี้ ธรรมะอันเป็นบาปอกุศล คืออภิชฌาและโทมนัสจักไม่ครอบงำจิตเราได้ เธอย่อมเป็นผู้รู้สึกตัวในการเหลียวแลดูนั้น ด้วยประการฉนี้ ภิกษุทั้งหลาย หากนันทภิกษุพึงเหลียวไปทางทิศตะวันตกและอื่นๆ ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศเบื้องล่าง ทิศเบื้องบน พึงเหลียวแลไปตามทิศน้อยทั้งหลายไซ นันทภิกษุย่อมสำรวมจิตทั้งปวง เหลียวดูทิศน้อย ด้วยคิดว่า เมื่อเราเหลียวแลไปตามทิศน้อยอย่างนี้ ธรรมะอันเป็นบาปอกุศล คืออภิชฌาและโทมนัสจักไม่ครอบงำจิตเราได้ เธอย่อมรู้สึกตัวในการเหลียวแลนั้น ด้วยประการฉนี้ เชิงอรรถจากอังคุตตรนิกายอัฏฐกนิบาต เล่มที่ 23 ข้อที่ 99 หน้า 169 ด้วยเหตุนั้น พระศาสดาจึงสถาปนาท่านพระนันทานั้นไว้ในเอตทัคคะว่า ภิกษุทั้งหลาย นันทะเป็นเลิศกว่าภิกษุผู้สาวกทั้งหลายของเรา ผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย คำว่าทรงทราบเหนือความนี้แล้ว ในวงเล็บเอตมัตถังวิทิตวา ความว่าทรงทราบโดยประการทั้งปวง ถึงเรื่องที่ท่านพระนันทะทำอาสวะทั้งปวงให้สิ้น ถึงความเป็นผู้คงที่ในโลกธรรมมีสุขเป็นต้น คำว่าอุทานนี้ ในวงเล็บ อิมังอุทานัง ความว่าทรงเปล่งอุทานนี้ อันอธิบายความนั้น ในคำอุทานนั้นมีอธิบายดังนี้ ข้อว่าภิกษุใดข้ามเปลือกตมคือกามได้แล้ว ในวงเล็บยัสสะติโน กามะปังโก ความว่าเปลือกตมคือทิฏฐิทั้งหมดหรือเปลือกตมคือสงสารนั้นเองอันพระอริยบุคคลใดข้ามแล้วด้วยสะพานคืออริยมรรคด้วยการถึงฝั่งคือพระนิพพาน คำว่าย่ำยีหนามคือกามได้แล้วในวงเล็บมุตทิโตกามกันตะโก ความว่ากิเลสกามทั้งหมดคือว่าหนามคือกามทั้งหมดอันได้นามว่าหนามคือกามเพราะเสียดแทงเหล่าสัตว์อันพระอริยบุคคลใดย่ำยีแล้วคือหักเสียแล้วทำลายแล้วอย่างสิ้นเชิงด้วยท่อนไม้คืออรหัตมรรคญาณคำว่าบรรลุถึงความสิ้นโมหะในวงเล็บโมหคยังอนุปัตโตความว่าก็ท่านพระนันทะผู้เป็นอย่างนี้บรรลุความสิ้นโมหะโดยขจัดความลุ่มหลงทั้งหมดอันมีทุกข์เป็นต้นเป็นอารมณ์คือบรรลุพระอรหัตผลและพระนิพพานข้อว่าย่อมไม่หวั่นไหวในเพราะสุขและทุกข์ในวงเล็บสุขะทุกเขสุนเวทติภิกขุ ความว่าภิกษุผู้ทำลายกิเลสได้แล้วนั้นย่อมไม่หวั่นไม่ไหวในสุขที่เกิดขึ้นเพราะประจวบกับอิทธารมณ์และในทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะประจวบกับอนิฏฐารมณ์คือไม่ถึงความเปลี่ยนแปลงแห่งจิตอันมีสุขทุกข์นั้นเป็นเหตุก็คำว่าสุขทุกเขสุนี้เป็นเพียงเทศนาพึงทราบว่าท่านพระนันทะไม่หวั่นไหวในโลกธรรมแม้ทั้งหมดอรรถกถานันทสูตรที่2จบ พระสูตรที่3ยโสชาสูตรว่าด้วยพระยโสชาข้อที่71ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีใกล้กรุงสาวัตถีก็สมัยนั้นแล ภิกษุประมาณ500รูปมีพระยโสชะเป็นหัวหน้าเดินทางมาถึงกรุงสาวัตถีโดยลำดับเพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ภิกษุอาคันตุกะเหล่านั้นทักทายภิกษุเจ้าถิ่นปูลาดเสนาสนะเก็บบาตรและจีวรกันอยู่ได้ส่งเสียงอื้ออึงครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามพระอานนท์ว่า อานนท์ใครนั่น ส่งเสียงอื้ออึง เหมือนชาวประมงแย่งปลากัน ท่านพระอานนท์กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุประมาณ500รูปเหล่านี้ มีพระยโสชะเป็นประมุข เดินทางมาถึงกรุงสาวัตถีโดยลำดับ เพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ภิกษุผู้อาคันตุกะเหล่านั้น ทักทายภิกษุเจ้าถิ่น ปูลาดเสนาสนะ เก็บบาตรและจีวรกันอยู่ ส่งเสียงอื้ออึง พระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า อานนท์ ถ้าเช่นนั้น เธอจงเรียกภิกษุเหล่านั้นมา ตามคำของเราว่า พระศาสดารับสั่งหาท่านทั้งหลาย ท่านพระอานนท์ทูลรับพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว เข้าไปหาภิกษุเหล่านั้น ถึงที่อยู่ แล้วได้กล่าวกับภิกษุเหล่านั้นว่า พระศาสดารับสั่งหาท่านทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นรับคำพระอานนท์แล้ว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้ว ได้นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามภิกษุเหล่านั้นว่า ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุไร เธอทั้งหลายจึงส่งเสียงอื้ออึง เหมือนชาวประมงแย่งปลากัน ข้อที่72 เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามอย่างนี้ ท่านพระยโสชะได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุประมาณ500รูปเหล่านี้ เดินทางมาถึงกรุงสาวัตถีโดยลำดับ เพื่อเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ภิกษุผู้อาคันตุกะเหล่านี้ ทักทายภิกษุเจ้าถิ่น ปูลาดเสนาสนะ เก็บบาตรและจีวรกันอยู่ จึงส่งเสียงอื้ออึง พระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอจงไปเสีย เราขับไล่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายไม่ควรอยู่ในสำนักของเรา ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระดำรัสพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ลุกจากอาสนะ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า กระทำประทักษิณ เก็บเสนาสนะ ถือบาตรและจีวร หลีกจาริกไปทางวัชชีชนบท เที่ยวจาริกไปในวัชชีชนบทโดยลำดับ ถึงแม่น้ำวัคคุมุทานที กระทำกุฏิมุงบางใบไม้ เข้าจำพรรษา อยู่ใกล้ฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทานที ข้อที่ 73 ครั้งนั้นแล ท่านพระยโสชาเข้าจำพรรษา ในวงเล็บพรรษาต้น เรียกภิกษุทั้งหลายมากล่าวว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงใคร่ประโยชน์ ทรงแสวงหาประโยชน์ ทรงอนุเคราะห์ ทรงอาศัยความอนุเคราะห์ จึงทรงขับไล่พวกเรา เอาเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงใคร่ประโยชน์ ทรงประสงค์ให้พวกเราอยู่โดยประการใด ขอให้พวกเราอยู่โดยประการนั้นเถิด ภิกษุเหล่านั้นรับคำท่านพระยโสชาแล้ว ครั้งนั้นแล ภิกษุเหล่านั้นหลีกออกจากหมู่ ไม่ประมาท มีความเพียร มีใจเด็ดเดี่ยว อยู่ทุกทุกรูป ได้ทำให้แจ้งซึ่งวิชชาสามภายในพรรษานั้นเอง ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ